ฟ้าโปรดปราณี ธรณีโปรดรักษา ธาราโปรดปกป้อง เทวดาโปรดคุ้มครอง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ Welcome to Sawittha Roth by เจอมันค่ะพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้ก็มาให้พรกันเล็กๆน้อยๆ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพวกเราทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จ ดีบ่ดีคะ ถ้าดีขอเสียงหน่อยนะคะ นะคะ ขอให้ทุกคนก็มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ใครชอบไลฟ์สดก็ไลฟ์ แล้วก็มีคนติดตามเยอะๆ ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านฉลุยฉลุยฉลุยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ พี่น้อง รู้บ่ ข้อยอยู่ข้างทางน่ะ ผู้บ่าวขี่รถกายไปกายมาน่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เขาเบิ่งคนสวยค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็อยู่สะพานน่ะพี่น้องจ๋า อยู่สะพานนะคะ อยู่สะพาน จะไม่เขาดูได้ไง ก็เราสวยนี่ ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ ใส่กางเกงขาสั้น เดี๋ยวให้ดูนะ ใส่กางเกงขาสั้น จะไม่ให้เขาดูได้ไง ก็สาวไทยสวยไง สาวไทยเป็นคน หนึ่งผิวพรรณเนาะ ผิวสาวไทยจะสวยนะคะ ฝรั่งเขาน่ะ ขาวๆน่ะ เขาไปอาบแดดพี่น้องเอ้ย บางคนจนว่าเหี่ยว ผิวจนไหม้ แต่มันก็ไม่ได้สีผิวเหมือนเรา เราน่ะผิวน้ำผึ้งรู้เปล่า มีแต่คนชอบ ชอบสาวไทยนะคะ แม่นบ่แม่น ถ้าแม่นขอเสียงหน่อยค่ะ <laughs> โอ๊ย เราก็มาเอาความสุขกันเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำนะคะ แม่นบ่แม่นซั่น เรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กำลังใจเป็นยาหล่อเลี้ยงชีวิตได้ดีที่สุดเลยนะคะ บางคนท้อแท้สิ้นหวัง แต่ถ้ามีกำลังใจรอบข้าง หรือว่ามีกำลังใจกับตัวเอง ดี มองกัน เนี่ย ถ้ามีกำลังใจกับคนรอบข้าง ลม กับตัวเอง ชีวิตมันก็ดีขึ้นนะคะ แม่นบ่แม่นซั่น ดูสิ ป้ายขับห้ามเกิน 30 นะคะ อันนี้ก็กำลังจะไป กำลังเรียนขับรถนะคะ เรียนขับรถอยู่นะคะ ไปเรียนวันแรกนะ นิสัยของคนไทยเนาะ ขับรถ คือจะไม่ชอบมองซ้ายมองขวา จะมองแต่กระจก ตัวดิฉันเองก็เหมือนกัน จะชอบมองแต่กระจกนะคะ นะ วันแรกนะที่ไปเรียนนะ จะชอบมองกระจก ครูเขาด่าเลย เธอ เธอต้องมองซ้ายมองขวา เขาบอก <laughs> พี่น้อง แล้วก็ไปเรียนขับรถเกียร์กระปุกนะคะ เพราะว่าถ้าเราเรียนขับรถเกียร์กระปุก เราได้ใบขับขี่มา เราสามารถขับได้ทั้งสองรถ ทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้ค่ะพี่น้อง ก็เลยเลือกที่จะไปเรียนเกียร์กระปุกนะคะ แต่ว่ารถของสามีเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าสักวันหนึ่งเนาะ เผื่อเราโชคดีได้ใบขับขี่ เผื่อเขาเมตตาปราณีนะคะ เมตตาปราณีให้รถเรา แม่นบ่แม่นซั่น <laughs> ต้องคิดดีไว้ก่อน ต้องคิดบวกไว้ก่อน แม่นบ่แม่นซั่นน่ะนะคะ เพราะว่าก็แอบเห็นเขามองๆ เขาดูรถอยู่นะคะ ดูรถอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาดูไปเพื่ออะไร เราก็ได้แต่แอบคิด แสดงว่าถ้าเราบ่ได้ใบขับขี่ ไม่แน่ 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 เราอาจจะมีรถขับสักคันหนึ่ง แม่นบ่แม่นคะ โอ้ย พูดมาแล้วดีใจจังเลยนะคะ ดีใจล่วงหน้าเลยนะคะ แต่ก็บ่รู้ดอกว่าเขาสิให้เฮาบ่ให้นะคะ แต่เราคิดว่าเราน่าจะมี โอเค เราคิดไว้ก่อน แม่นบ่แม่นซั่น เราต้องฝันไว้ก่อน จะฝันทั้งทีต้องฝันให้ยิ่งใหญ่นะ อย่าไปฝันเล็กๆน้อยๆ ฝันเล็กๆน้อยๆก็ได้น้อยๆ แม่นบ่แม่นซั่น แต่ถ้าเราฝันใหญ่ๆ เราอาจจะไม่ได้ใหญ่ตามก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ได้มากกว่าเล็กๆ แม่นบ่แม่นซั่น มิฉะนั้นฝันทั้งที อย่าเสียเวลากับฝันเล็กๆ ต้องฝันที่มีฝันที่ยิ่งใหญ่ โอเคนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ จาก Sawittha Roth นะคะ โอเค ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้าหากว่าเราลงมือทำ ลงมือทำที่นี่ที่ยูทูบ สำเร็จทุกคน แม่นบ่แม่น สวัสดีค่ะ บายแล้ว Tschüss. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. ฉันก็เป็นบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละพี่น้องจ๋า เดินไปเดินมา ส่ายไปส่ายมา ความสุขของฉันนี่ แม่นบ่แม่น ความสุขเราทำเองได้นะคะ เราสร้างขึ้นมาเองได้นะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ